สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในหน้า 24 ต่อนะครับ กับการนำหนังสือ Say Hello 5 นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ คุณครูต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education ไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามผมได้ในช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า krunan Channel หรือว่าใน Facebook Fanpage ชื่อว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ วันนี้เรามาเรียนหน้า 24 ของหนังสือเล่มนี้กันเลยนะครับ ในหน้าที่ 24 นี่หัวข้อ B นะครับนะหัวข้อ B เป็นหัวข้อใหญ่มีคำสั่งบอกว่า practice with your friend นะครับ practice แปลว่าทำแบบฝึกหัดนะครับ with กับ your ของคุณ friend เพื่อนนะครับ เพื่อนคนเดียวนะครับนะจับคู่กันเลยนะครับ ไม่มี s ask and answer นะครับ ถามนะครับและตอบ about เกี่ยวกับ the hobbies hobby เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ กลายเป็นพหูพจน์ก็คืองานอดิเรกหลาย ๆ อย่าง below แปลว่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ คือในหนังสือเขาจะมีภาพมาให้นะครับนะ มีภาพมาให้แล้วก็ให้เรามาฝึกกัน การฝึกก็ต้องมี A กับ B นะครับนะ A ถามว่า what is your hobby นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่างานอดิเรกของคุณคืออะไรนะครับ หรือว่าอะไรคืองานอดิเรกของคุณก็ได้เหมือนกันนะครับ B ก็เลยตอบว่า my hobby is นะครับ ก็จุดๆๆใส่มาเลยว่าเป็นอะไร ก็เอาตามภาพแรกนะครับ ภาพแรกนี่เป็นภาพอะไรครับลูก ภาพแรกนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ ก็คือการสะสมสแตมป์นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า collecting stamps นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่า my hobby is นะครับ ยกคำนี้มาเลยก็คือ collecting stamps ก็เลยแปลว่างานอดิเรกของฉันคือการสะสมสแตมป์นั่นเอง นี่คือภาพที่ 1 นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนจับคู่นะครับทำข้อที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือนะครับเหมือนเดิมนะครับ A กับ B A ก็ถามเหมือนเดิมอีกนะครับ ถามว่า what is your hobby นะครับ งานอดิเรกของคุณคืออะไรนะครับ ภาพที่ 2 นี้นะครับ my hobby is คืออะไรครับ ถ้าดูตามภาพคือ drawing นะครับ คือการวาดภาพนะครับ ไม่ใช่ painting เหมือนในหน้าที่ 23 นะครับ ภาพนี้คือวาดภาพนะครับ วาดภาพ drawing เราก็นำคำว่า drawing มาเติมตรงนี้เลยนะครับ drawing เป็นคำอะไรครับ เป็นคำ gerund นะครับ คือนะครับคำนามนะครับ ก็ตอบว่า my hobby is drawing ก็คืองานอดิเรกของฉันคือการวาดภาพนั่นเองนะครับคำตอบเป็นอย่างนั้น ไปข้อต่อไปอีกนะครับ ก็จับคู่ขึ้นมาอีกนะครับ ระหว่าง A กับ B เช่นเคย A ก็ถามคำถามเดิมอีกนะครับว่า what is your hobby นะครับ ก็แปลว่างานอดิเรกของคุณคืออะไรนะครับ ก็ดูตามภาพ นะครับ แล้วก็ตอบว่า my hobby is นะครับ ดูภาพก่อน ภาพเป็นภาพทำอะไรครับ เป็นภาพปรุงอาหารนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า cooking ก็ตอบว่า my hobby is cooking แปลว่าอะไรครับ แปลว่างานอดิเรกของฉันคือ การปรุงอาหารนะครับ ก็แค่นั้นเอง อีก2ข้อนะครับ A กับ B เช่นเคยนะครับ A ก็ถามคำถามเดิมอีกว่า what is your hobby นะครับ งานอดิเรกของคุณคืออะไร นะครับ แล้วก็มีภาพมาให้ ภาพนี้ภาพอะไรครับ จุดชมนก แล้วก็มีคนคนนี้ใช้กล้องส่องทางไกลดูนกนะครับนะอาจภาพอาจจะไม่ค่อยชัด ก็เลยภาษาอังกฤษเรียกว่า bird watching นะครับ bird watching ก็เลยตอบว่า my hobby is bird watching นะครับ งานอดิเรกของฉันก็คือการส่องดูนกนั่นเองนะครับ การส่องดูนก มีอีก2ข้อนะครับนะ อีก2ข้อ ก็ถามเหมือนเดิมครับ What is your hobby นะครับ งานอดิเรกของคุณคืออะไร หรืออะไรคืองานอดิเรกของคุณ ดูภาพเสร็จก็ตอบนะครับ ภาพนี้ทำอะไรครับ ภาพนี้อ่านหนังสือนะครับ ไม่ใช่นอนดูหนังสือนะ <laughs> อ่านหนังสือ ก็ my hobby is reading นะครับ reading เนี่ยไม่ต้องใส่ว่า reading a book นะครับ reading เฉยๆก็เป็นที่เข้าใจแล้วนะครับ ก็คืออ่านหนังสืออ่านนิตยสารอ่านวารสารอ่านหนังสือพิมพ์ได้ทั้งหมดนะครับนะ ก็เรียกว่า reading เหมือนกัน ข้อสุดท้ายครับ what is your hobby นะครับ ถามเหมือนเดิม B ก็ตอบเหมือนเดิมว่า my hobby is นะครับ งานอดิเรกของฉันคือ ดูในภาพแล้วทำอะไรกันครับ ในภาพในหนังสือ ก็ sing a song นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษ ที่เป็นคำ gerund ก็คือ singing นะครับ singing ก็ตอบว่า my hobby is singing ก็คือ งานอดิเรกของฉันก็คือการร้องเพลง เพราะฉะนั้นหน้าที่ 24 ก็ เอวังนะครับ ภาษาพระเรียกว่าเอวังก็คือจบนะครับ ลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องขอขอบใจลูกๆทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เพื่อนๆของลูกชายของคุณครูนะครับ ที่เรียนอยู่โรงเรียนสังขวิทย์นะครับ เทศบาล1อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ก็ได้เข้ามากดติดตามในช่องของคุณครู นะครับ หลายคน แล้วก็นักเรียนอื่นๆนะครับ ที่คุณครูไม่ได้ระบุชื่อนะครับ ทั่วประเทศที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปของคุณครูก็ต้องขอขอบใจไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ 25 นะครับผมช่วงนี้คุณครูก็จะพยายามหาเวลาว่างนะครับนะ มาทำคลิปให้กับลูกๆนะครับ จะได้เรียนไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่โรงเรียนจะเปิด โรงเรียนเปิดแล้วก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,